การที่เครือ Central ไปดึง Lucky Suki เข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันมีอะไรลึกกว่าแค่การลงทุนในร้านอาหาร เพราะการที่เขาได้ Lucky Suki มาไว้ใน portfolio ของตัวเองเนี่ยมันทำให้เขาสามารถปิดทางไม่ให้คู่แข่งสามารถดึง Lucky Suki ไปได้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าถ้าเราคิดแบบนายห้างเนี่ยเราต้องคิดนะครับว่าเราจะดึงเวลาของลูกค้ามาอยู่ในห้างเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยมันมีวิธีไหนบ้าง เพราะเราอย่าลืมนะครับว่าเวลาในชีวิตคนเรา มันมีจำกัดอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าอยู่ในห้างของเรา ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง ในระยะเวลานั้นเนี่ยเขาไม่สามารถไปห้างอื่นได้ ดังนั้นการที่จะเก็บคนเอาไว้ในห้างของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเป็น key ที่สำคัญมากๆครับ ซึ่งถ้าใครทำธุรกิจเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าการที่เราทำแบรนด์ขึ้นมามีชื่อเสียงระดับหนึ่งอย่าง Lucky Suki เนี่ยสิ่งที่จะตามมาแน่ๆเลยก็คือว่าเราจะมีเจ้าของพื้นที่หลายๆแห่งนะครับที่จะมาเสนอพื้นที่ให้กับเรา และข้อเสนอพวกนั้นเนี่ยไม่ใช่ข้อเสนอธรรมดาด้วยซ้ำแต่มันเป็นข้อเสนอที่เรียกได้ว่าเขาแทบจะขอร้องให้เรามาเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างบางศูนย์การค้าเนี่ยเขาเสนอไม่คิดค่าเช่าเราเป็นปีๆด้วยซ้ำถ้าแบรนด์ไหนมีพลังสามารถดึงดูดคนได้จริงๆอีกเนี่ยห้างจะใช้โมเดลไม่คิดค่าเช่าเราเลย เขาคิดแค่เปอร์เซ็นต์จากยอดขายเท่านั้น เพื่อที่เขาเนี่ยจะสามารถดึงคนเข้ามาในห้างของเขาได้ สมัยเนี้ยเขาแข่งขันกันแบบนี้แล้วนะครับ บางห้างเนี่ยเขาเสนอด้วยซ้ำนะครับว่าเขาจะตกแต่งให้เรา สมัยเนี้ยเจ้าของพื้นที่เขาแข่งขันกันแบบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เครือ Central เขาไปดึง Lucky Suki เข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ที่เขาจะมองไปถึงการที่ปิดโอกาสไม่ให้คู่แข่งสามารถดึง Lucky Suki เข้าไปได้ เพราะในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครือ The Mall Terminal ยี่สิบเอ็ด หรือว่าห้างอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยากจะได้ Traffic Magnet แบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นเครือ Central เขาปิดเกมก่อน มันก็ถือว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผลในเชิงกลยุทธ์นะครับ